โอ้มาบ้านหลังเดียวกูครับ
โอ้ย
เออไปแล้วเนี่ยไปแล้ว
เฮ้ยมีคน
ระวังผู้หญิง
เนี่ยต้องไหนต้องไหน
หลังนี้มีคน
มีคนอะไรปะ
แล้วยังไม่มีปืนด้วย
เออกูไม่มี
เฮ้ย
หาย
ดีก็หนีที่เว้ย
ทำไมมีปืนอะขี้โกง
ได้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  ได้ได้ได้มันเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
นี่ตรงพี่ป้องมีปืน M16 ไอ้มีปืนอยู่สองอันตรงพี่ป้องอ่ะใครอยู่แถวนี้บ้างเร็ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เนี่ยมันอยู่หน้ากูเนี่ย
ตัวไหน เดี๋ยว ตรงพี่ป้องมีปืนอยู่สองชุดอ่ะสี่
ยิบค่ายัง
แป๊บ ยัง
ยิบตรงพี่ป้องมีปืนอยู่สองชุดมาเอาก่อน
แป๊บหนึ่ง
มันเป็นบอสเลยจ้ะ
พี่ป้องเฝ้าบ้านไว้
ไม่รู้ไม่บอดอันนี้คนไอ้เหี้ยคานหนีด้วย
ได้ไหมได้ไหม
ได้
เหี้ยมึงไม่ให้กระสุนกูอะ
แบ่งไป60ไป มานี่พี่เท่ามานี่ อ่ะ
พอกูกำแฉลง
เออ ไม่ฟังกูด้วยวิ่งหนีไปละ
ยิบช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วย
กูมาเนี่ย
ยิบยิบช่วยเขาด้วยเขาล้ม
อ่ะ เดี๋ยวไปวิ่งไปช่วยชมพู่ก่อนนะ
เดี๋ยว
โลภหา
ได้ปืนยังไงตกลงกันได้ปืนกันยังเนี่ย
เอา ฮะ
ไปแล้ว
ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวเก็บไปให้แล้วกัน
ได้ละมีอูซี่กับ M4
ยิบเขาล้มยิบเขาล้ม
ไม่เห็นล้มเลยอุตส่าห์รีบวิ่งมา
เฮ้ย
Marked a location.
อะไรวะ มีแขกเหรอ
มีแขก นำเด็กเสิร์ฟ
เออ
โหดโหดกระโดดทีบ
เป็ด เหลืออะไรบ้างเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
มันจะคู่กันยังหยัง ไอตัวนั้นกับอารมณ์เสียเว้ย
จะไม่น่าส้มๆไปทำหมันก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
จะน่าจะเอาไปเอาพันธุ์ที่ ไอ้เด้าหน่อย
ว่า
<laughs>
ไปสู่ขอลูกชายไอ้เด้าสักหน่อย เอามาส่งกับแมวเมืองอีหว่าชมพู่
สหัสตีโดนด่า
ออกมาเป็นไอ้ส้มดังแมปเนี่ย
เออแมวพันธุ์หางกูดอีกอะ
มาทางกูตัว
โอ้ย
เออไอ้ส้มหางคอ
ปืนลั่นปืนลั่น
ไอ้ส้มหางคอจ้ะ
จุด
เสียงแต้ม
จุดขายนะหางคอเนี่ย
ไปเนี่ยได้ห่างปูดนะ
เออไอ้บู
ไม่มันไม่แบบ
มันใจปูดมันคอด
เกิดมันก็ไปอันเลย
เออแบบสั้นแบบสั้นมากอ่ะ
เรื่องมันก็ไปเอาเลย เอาอีนี่บูลลี่น้องกู
แล้วเวลามาลงดีมันกระดิกหางอ่ะ <laughs> ไม่มีหางให้กระดิกอ่ะ
เนี่ยมึงโหดเกินอะเต็มแขนยี่บะ
ฮะ เขาเรียกว่า ไม่กูมันเล่นแรงด้วยกูก็เล่นกับมันไงกูแบบไม่หนีอ่ะนึกออกไหมปกติเวลาถ้าเล่นแรงเขาก็จะดุแล้วก็หนีมันอะไรไม่เล่นด้วยใช่ปะมันเล่นมากูก็เล่นด้วยเล่นมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วค่อยทำแผลทีเดียว
<laughs> ก็มึงเขาไปยอมตัดเล็บให้มัน
อืม อืมชมพู่เพิ่ง
มึงมาจะใจเล็บขูดมือน่าเคี้ยว
อ้าว
เออมันแค่เอามือจับแล้วก็กัดอ่ะ
สงสัยไอ้ยิบจะเป็นอันนั้นละพี่นักบ้าไปละ
มาใจใจเล็บควรเป็นเขี้ยว
เออกูเออมีวัคซีนป้องกันตัวอยู่ตั้ง14 เข็มในร่างกาย ภูมิต้านทานแน่น
พระเจ้าคุณสีบอกนะเยอะแยะเลย
มีอูซี่นี่ไปฆ่าใครได้
ได้อูซี่เนี่ยปึ
บนเนินบนเนิน
แป๊บนึง
กูยิงไปจิกบะ
อ๋อเสียงพี่ป้องเดิน
ต้องวิ่งมาด้วยความไว
อ๋อเอาธาตุลมมา
ท่านลมมา หมดละลมหมด
เฮ้ยเยโดไอวอลเจโรสปอร์ต
ไหนดูดิ
เนี่ย
กูนึกว่าเกมอันนั้นไอวอลเลย
อ๋อ
นึกว่าฟรีไฟเฮ้ยมีคนมามีคนมา
ขอยิงหน่อย
ความเร็วสูง
แล้วใครไปเปิด
เอาไอ้ยิบ มาแบ่งกูเลย
ไม่กูยิงเป็นน้ำแข็งแล้วมันเผา
ตกลงไอ้น้านั่นเป็นอะไรวะสิ
เออยิงแล้วศัตรูจะปั๊มยาไม่ได้อะ
อ๋อ
ปั๊มยาไม่ขึ้นอ่ะเออ
ขนาดกูหัดลมมานี่
แต่ตู้จะ
ส่วนธาตุลมมันจะเป็นวิ่งวิ่งไวกับวางลด damage แบบหมู
เอาคุณใครเอาคุณสีบ้างอ่ะ
เฮ้ยมีคนชิงพี่บ้างวะเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยคูณหกเมื่อกี้ขอนะใครเอาคูณสองใครจะเอาคูณสองเปล่าเดี๋ยวถอดให้
กูมีคูณสี่เนี่ย
นี่เอามาให้พี่บ้องก็ได้
มาเอาคูณสองที่
พี่บ้องมีเลดดอทอยู่
ยิบชอบเอาคูณหกติดปืนกล
ไปเข้าวงด้วย
โอ้ยปืนลั่น
อยากได้คูณหกหำอัน
นี่อย่างพี่จะต่อไปคูณ12กะ
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรปั่น
มาเห็นภาคสามกันเนาะ ก็มาเห็นมึง
คูณหกเอามาย่อไงย่อกับคูณสามอ่ะ
เออนั่นแหละ
มันจะนิ่ง
เป็นกึ่งอีก ไม่เท่าบูกูเลยอะเลย
อะไร
ต้องใช้คูณ8 2อันต่อเป็นคูณ16อ่ะ เอาไว้ยิงข้ามแม่น้ำสโต
สตอ
อะไรยิบยาได้ยาได้ ที่ว่านะ
ปี หอยอ่ะ
วาซาน
เอ้ยตานี้แชตานี้แชมป์แน่ๆเลยว่ะ
วาซาวาซา
มีลาง อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพงตรงเนี้ย
อายะ
ตายเป็นหนึ่ง
ยาหยาทุเล
โอ้ยเทียบเทียบเทียบ มันขนกระสุนมาให้เก็บนี่ว่ะ ซีเอาป่ะกระสุนเขียวอ่ะ
อยากได้ อยากได้ sniper อะมีไหมอ่ะ
ซีกระสุนเขียวป่ะที่พี่ป้องอ่ะเยอะ
ยิบ ยิบใช้ SLR อยู่อะ เดี๋ยวค่อยไปหากระสุนเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไข่มันตุ้มตุ้มตุ้ม
ข้างล่างยิงกันเหรอ
ชมเองชมเองชมเอง
เฮ้ยทำไมมันซีเล่นมาที่มันเหลือคนตั้งเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
อันนี้ดาบมันใหญ่ไม่เหมือนดาบเมื่อกี้
วงมันก็ไม่ใหญ่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้อะไรแต่งปืนเมื่อกี้คือเก็บขึ้นมาแล้วมันเข้ากระเป๋าไปแล้วมันก็หายไปเลย แล้วมันก็ไม่เข้าไปอยู่ที่ปืนด้วย
หรอ จริงเหรอ
เออเฮ้ยกันไอ้กันสั่นเมื่อกี้หายไปไหนวะ เฮ้ยผีหลอก
เนี่ย อุ้ยสงสารน่ะ
เหมือนมีคนยืมไป
<laughs> ชมพู่แน่ๆเลย
ไอ้ผู้เอาไป ไอ้ผู้เอาไป
เฮ้ยมันหายไปเองเหรอยิว
เออกำลัง
มันเอาไปได้ด้วยเหรอวะซี
ฮะ
มันเอาจากซีไปได้ด้วยเหรอ
ไม่คือกำลังก้มเก็บแล้วมันก็หายไปเลย
เปลี่ยนไม่ได้ อืมสงสารนะยิบ
มี มี
โอ้โห
หายไปได้ไงอ่ะผีหลอกแน่ๆเลยไว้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 กลัว
<laughs> อีผี
มี airdrop ว่ะฟังเนี่ย
ผีหวัดตบเลย
เอาไอ้เชี่ยกดโดนปุ่ม กดผิดโดนปุ่มงั้นหลบอยู่นี่ก่อนไหนๆอุตส่าห์กดไปแล้ว
เออ จะหลบทำไมล่ะอ่ะพี่ป้องอะส่งพลังให้เผื่อไว้ใช้
มี airdrop เลย
พี่ป้องก็เยอะอยู่นะ
เออ
เฮ้ยยิงหนูมีลูกไฟด้วยนะ
กูเป็นหน่วย กูเป็นหน่วยสักเก้าเองยิบ
ใครยิงใครวะ
หนูยิงเล่นมันมีลูกไฟ เฮ้ย24เขาสงสาร24 24จะเอาอะไรหรอเดี๋ยวเขาเอาให้
ช่างมันเถอะ
เออเออเออรู้สึกผิดจังเลยอืออือ
ยิบ
เออ
ของแต่งหายเฉย
อือ
เอออุตส่าห์ drop เลเซอร์ทิ้งแล้วก็วิ่งมาฟับหาย
อือ
เสียงไอ้ผู้เหมือนแบบไอ้อะไรนะ
เฮ้ย
สำนึกผิดอะ
เออกูเก็บ SKS แม่ง
ไม่ได้สำนึก
อะไรนะ
เธอเอา SLR ไหม <laughs> กู drop SLR ทิ้งเก็บ SKS ละ
อืมอืมอืมเอามาดิ
เนี่ยอยู่ตรงที่ฉันอยู่เนี่ย นี่ตรง
แลกกันอะเอาระเบิดให้เอาระเบิดให้
นี้ตรงนี้ตรง
ระเบิดให้รับนะ
I got supplies.
เออตอนนี้ไม่ได้เก็บระเบิดเลยนี่หว่า
เขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจ
เอออันนี้คือตั้งใจสุดเลย
อืม อ่อนเอีย
เฮ้ยสองคนนั้นน่ะตามมากันได้แล้ว
โอ้
ไปโดนวงหนีบนะ
เฮ้ยข้างหลังอะมันกำลังยิงกัน
เออปล่อย
วงบีบไปเท่าไหร่มั้งข้างหลังอะแต่ข้างหลังกำลังสู้กันเดือดเลยเราไปเก็บปะล่ะ
จริง เดี๋ยวพักก่อนพี่ป้องใจเย็น
โคตรห้าว
ๆเออ ห้าวสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าวมานะห้าวอยู่ไหลแดดตึง
โดนหับนอกแล้ว
เนี่ย อุ้ย
ยิบ มายัง
แป๊บนึง
เฮ้ยข้างหน้าตรงยิบอะนี่เป็นไงผู้พี่ป้องวิ่งเร็วปะล่ะ
กำลังไปกำลังไป
สุดปัง
อยู่ตรงไหนวะเด้า
บอทน่าจะบอทน่าจะบอท
โอเค ถ้าบอทจริงงั้นเก็บเลย แต่ถ้าบอทไม่จริงเนี่ยชิบหายนะ
นี่มี airdrop เว้ย
How you like that?
แต่เด็ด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 
ตุ้ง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 
ไอ้ยี่ทำไมแกร้องเหมือนเชิดสิงโตมากเลยอะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้เชิดสิงโตเพิ่งผ่านหอไป
อะไรเด็ก
แต่อยากเล่นร้อยหน้าทอง
ไม่เอามือชอบไปกด reload อะแล้ว reload 100 นัดก็คือ
ครึ่งวัน
ตายไปหนึ่ง
10 นาที10
นาน
เออ
นาที
ไปดูซิมีของแต่งอะไรเปล่า
มาข้างหลังพี่ป้องแงเลย
จริง
เฮียหลังกูแม่งมายิงไล่กูทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนดิเว้ย
ตรงนี้
Marked a location.
เดี๋ยวหามุมเนินก่อน
ใช่เห็นละ
แตกหนึ่ง
ล้มมาเหรอที่ mark ให้นะ
ยัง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 
ตายแล้ว ตัวนี้น่าจะบอท
ได้ละ
มา
แต่
อะไร
ไอตรงข้างบนอะของจริง
On my way.
ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ให้มันดีวะ เฮ้ยต้องเติมกระสุนให้เต็มไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยว ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันมั้งเนี่ย
เข้าวงเข้าวง
ข้างหลังไม่มีเลยใช่ไหมเมื่อกี้มันตายเลย
นี่
ตายละ
ปะ
ไม่น่ามีนะตายอยู่บนโขดหินเนี่ย
ตายตายตายเลย
โอเค
ตีข้างหน้าไกลไกลไกลนู้นนะมี airdrop อีก
โอ้ยขี้เกียจวิ่งไปงัดแล้ว
ไกลไกลไกลอะ
ของเยอะแล้วจะแพ้รู้เปล่า
เฮ้ยไกลไกล
เวลาของกากๆอ่ะเออของกากๆแล้วชอบชนะ
ของเยอะแล้วมันได้ใจ
เฮ้ยเหลือ16 คนเองสิเรามี4แล้ว ของเขาก็ อีก4
พลังอะไรมี300ดาด้วย กดใจติ๊กๆอ่ะ วิ่ง
มันส่งให้เพื่อนได้
เจอเว้ย เอาตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ทำของมึงอะ
หายไปอ่ะ ไปในบ้านส้มบ้านส้ม
Marked a location.
บอกแมวหรือว่าอะไร
บ้านสมบัติ
คน ไป
นั่นเหรอ
ไปไหนจะไปอยู่บ้านนู้นกันเหรอผู้ที่มาร์กกันเหรอ
ไม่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 นะคือเจอคนค่ะเมื่อกี้
ไม่เอา ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
ตายไปแล้วเหรอสิ
กิน
อ่า
ตายแล้วค่ะ
น้ำรอ กูกินน้ำรอเนี่ย
โอ้ใครยิงน่ะ
พี่ป้องซ้อมปืน
โอ้ย
ขาดลำก้อนนี่นะ ดูแสดงบนหนักคนเฮาเนี่ย
เดี๋ยวถึงเวลายิงมันยิงไม่ได้ไงสิ
โอ้โห
ยิงออก
เดี๋ยวไม่
กลัวไม่ได้ยิง
เดี๋ยวเวลายิงยิงไม่ออกนะ
กลัวได้ตายก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย ขอเอาวงเล็กเลยอ่ะแบบขอได้ยิงหน่อย100 นัดอ่ะอุตส่าห์ชิวมา
ใครเอาคุณสี่เปล่า
อ่ะ ใช่อยู่ใช่อยู่
เฮ้ยไม่เอาแล้วตี
คูณสี่มันระยะมันมาได้หรอเพื่อน
มัน
เออระยะมันเพี้ยนเพี้ยนอะกูทิ้งละ เอาไว้กลางทางละ
เอาแต่พี่ป้องมีแค่คูณต่อเองนะซี
โปเตโต้อะ
เอ้าเดี๋ยววิ่งไปเอาให้
โอ้แต่ไม่ต้องหรอกพี่ป้องบวกเอาไม่ต้องก็ได้นะพี่ป้องบวกแล้ว
อ่ะ
วงมันแคบขนาดนั้น
เรา
ทำไมไม่ค่อยได้
วงมันแคบแล้วคงไม่ต้องคูณแล้วนะซี
ที่ใช้ก็มีแค่คูณหกตอนนี้ ใครมีแม็กดำเหลือบ้าง
มีไม่มีละ
ใครมีลูกแม็กบ้าง
ไม่เป็นไรเราถือเคสคือของเกลือแล้วเราจะชนะ
มีไส้แม็กเอาไหม
ทำไมตรงนี้แม่งเรียกมาแบบไม่มีอะไรเลยวะสิ คือไอ้เหี้ยพื้นที่โคตรโล่งอ่ะ
มันกว้างมันกว้าง เฮ้ย
แน่ง
มีโค้ดทางทิศ130
ไหนอะ
ยังไงวะสีพี่ป้องวิ่งมาไม่เห็นเจอเลย ไอ้ผู้อยู่ทางนั้นด้วยผู้โดนเปล่า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ยีบสอยแล้ว
ยิบสอย ชื่อยิบซีหรือยิบสอยยิบสอย
ยีบสอย
สวัสดียิบสอย
24 24สอยแล้ว
ยีซีชอบสอย
ชื่อยิบซีเหรอ
เฮ้ยเห็นละ ใกล้ๆตัวเมื่อกี้
คอหนึ่งคอหนึ่ง
อย่าบอกแอร์ดรอปนะ ชิโต้
ไอ้เฮียแม่งวิ่งซิกแซกว่ะ เอาว่ะ
ตรงไหนวะ
แตก
มันอยู่ทางไหนสิ
เอ้า ไม่ใช่คนละตัวนี่ว่ะ
ตายไปแล้ว
โอ้
ทำไมพวกคนเก่งจังเลย
ย เออตายทั้งทีแม่งวิ่งจุกอยู่ได้
เหลืออยู่3 คนนะที มันน่าจะอยู่หลังเนินเนี่ยทีเออพี่ว่าน่าจะไปเจอมัน
อยู่หลังเนินอยู่หลังเนิน ไป
วิ่งซิกแซกซิกแซก นักฟุตบอลเหรอฮะ
เฮ้ยเหลือสองเหลือสอง
มันยิงกันตายตรงหลังเนินนะตรงที่พี่ป้องกับผู้กำลังวิ่งขึ้นไปเนี่ย เฮ้ยมันทำไมเป็นอ๋อมันยิงน่าจะยิงตายแถวเนี้ย ไอ้แถวไอ้ airdrop เก่าเนี่ย
เจอละเจอละเจอละแป๊บแป๊บแป๊บขอลบแป๊บ
เจอปะ
อยู่บนอาคารอยู่บนอาคาร
อยู่ตรงไหน
อยู่บนตึกอ่ะ
บน
มาให้หน่อย
บนบ้านบนบ้าน
ตึกไหน
ทีพี่ป้องยิงมัน
Marked a location.
หมด100 นัดเลยไหมเจอแล้วอยู่บนบ้านตัวเลย ไอ้ตา ไอ้เหี้ยให้มันยิงโดนพี่ป้องจะได้
โอ้ย
เดี๋ ยวให้มันอยู่บนหลังคาเลยสิ แม่งมาจริง
อ่าฮะ
ไหนๆก็แต่สะพายมาแล้วไม่ต้องมาช่วยพี่ป้องนะมันอยู่บนบ้าน
อ่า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  คือยิบยังวิ่งมาไม่เห็นบ้านเลย
Marked a location.
อ๋อทียังไม่ข้ามเนินมาเหรอ
ใช่
มันลงไปแล้ว
Marked a location.
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ไม่เป็นไรกั้นกำแพงละ
พี่ป้องก็ลืมกลางเมื่อกี้
อ่ะกลางซะตอนเนี้ย อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวใส่ยาอยู่
บ้านหลังสีฟ้าน่ะเหรอ
อยู่บน
มันอยู่บนบ้านอ่ะ
มันกั้นนี่ไว้อยู่เนี่ย
ชั้นสอง ไอ้ซัดมันปิดได้ตัวกะ โดนไปเกิงแม็กเลยกะ ชาติได้นั่น
เหลือมาคนเดียวเนี่ย ชมเข้าเองชมเข้าเอง
ชั้นบนแล้วชั้นบนแล้ว สองสอง
ทีพี่ป้องหลอกมาแล้วนะทีดูแล้วกันนะว่าเราโผล่มาทางไหนอ่ะ
เอาไอ้ซัด เออ
บวกแม่งเลย
สองสอง สองทางซ้าย
ชั้นสองเหรอ อ๋อเห็นละเห็นละ
ล่างล่างแล้ว ตามมัน
เดี๋ยวมาสิ
ยัง
Come on บัได้เตี่ยยิบ
เออรู้แล้วแป๊บนึง
ดูดเลยดูดเลย ชั้นสองชั้น สอง
ไปเจอแล้วอยู่ชั้นสอง
อันเนี้ย
ใช่อยู่ชั้นสองเห็นละเสื้อสีเหลืองอะแต่ยิงไม่ได้ แต่เฮียไม่ไหวละชาร์จละ
ไม่ให้มันโผล่ไม่ให้มันโผล่
ครับพลัง
ไปบนชั้นบนสุดกระโดดลงมาแล้วสิ
ไปไปไป
โดดมาข้างนอกตอนเนี้ย
กระโดดลงข้างนอก
ไง เอ้าคุณน็อก เนี่ยมันโดนลงแล้ว
อยู่ไหนวะ
เออ
กู
มันโดน
วิ่งวน
ชนะแล้วสิ
ลงไปอีกอะ
วิ่งวนรอบบ้านเลยแหม เฮ้ยแว่นเท่จัดอะ
<laughs> เหมือนในหนังไงวะ
เออไอเนี่ย Doctor Octopus อะสไปเดอร์แมน
ยังที
แล้วใครไปเอาชุดอะไรมาน่ะ ไปโดดลงมา
ไม่รู้ออกมาละ
ชุดเขียวอ่ะ
กูไง